สวัสดีค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคนดงผักเสี้ยน ปีนี้ไม่ดกแต่ก็ยอดอวบๆพอได้เด็ดค่ะนี่ค่ะ ดอกเขากำลังแก่เลยค่ะ มาเด็ดผักเสี้ยนด้วยกันค่ะ ไปขยำสักถ้วยเนาะ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนทุกคน ยอดอวบๆอ่อนๆกำลังขึ้นดอกค่ะ พี่สมปองก็เลยแวะมาเด็ดซะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เด็ดผักเสี้ยนป่า ผักปลอดสารพิษของฝรั่งเศสค่ะทุกคน พี่สมปองก็มาพาเพื่อนๆมาเด็ดดอกผักเสี้ยนด้วยกันเนาะ เอาตรงอ่อนๆ เลือกเอาแต่อ่อนๆ อ่อนๆแล้วก็อวบๆนะคะทุกคน นี่ค่ะ เจอแล้วได้พอได้ถ้วยค่ะ ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย ปีนี้พอได้กินอยู่ เนี่ยเขากำลังเป็นดอก เอ้ยเป็นเม็ด อันไหนเป็นเม็ดเรามันไม่เด็ดเนาะ นี่จ้ะ นี่เลยค่ะ อวบๆอ่อนๆ นี่จ้ะ พอได้อยู่ค่ะ พอได้ขยำ กินน้ำพริกกันอยู่ พอได้กินถ้วยกินชามอยู่ค่ะ มาค่ะ มาเด็ดด้วยกันค่ะทุกคน พี่สมปองก็เลยแวะมาดู ชุดนี้ได้อยู่ นี่จ้ะ ได้พอถ้วยอยู่ลูก พอได้ขยำกินเนาะ ข้างบนก็มีอยู่แต่ว่าของเขาไม่ได้งามมาก แล้วก็ของแถมก็คือผักกูดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เจอผักกูดแต่ผักกูดยอดเขาโตขึ้นไปหน่อยแล้ว เราไม่เด็ดเนาะ แค่ชมแค่ชมค่ะ อันนี้คือผักเสี้ยน อันนี้ยอดไม่อวบเท่าไหร่ ยอดไม่อวบเราไม่เด็ด ผักกูดก็เยอะค่ะทุกคน แต่ว่ายอดเขาแก่หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะคือผักกูดค่ะ ผักกูดฝั่งนี้ไม่อวบเท่าไหร่ แก่แล้วอ่ะ ยอดแก่หมดเลย มียอดอ่อนๆไม่กี่ยอดเลย นี่ค่ะ นี่คือผักกูด ป่ะ เราไปหาผักเสี้ยนกันต่อ เห็นอีกแล้วนี่ หาเอาแต่ยอดอวบๆค่ะ นี่ค่ะ พอได้ค่ะ ไม่เยอะแต่ก็พอได้อยู่ค่ะ ผักเสี้ยนเอ่ย ผักกูดเอ่ย ผักบุ้งเอ่ย ผักปลอดสารพิษช่วงนี้ที่ฝรั่งเศสหาง่ายค่ะทุกคน พอได้หาเด็ดหา ทำอาหาร จิ้มน้ำพริกกันค่ะ เราคนไทยขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกเนาะ ก็เลยต้องหาผักปลอดสารพิษกิน พี่สมปองก็เลยทำคลิปฝากเพื่อนๆด้วย ให้เพื่อนๆได้ชมผักปลอดสารพิษฝรั่งเศสกัน เยอะอยู่ค่ะ มองเห็นอยู่เยอะเลยค่ะ มีทั้งดอกไม้มีทั้งผักเสี้ยนค่ะ เยอะมากค่ะทุกคน เดินไปเด็ดไปเขาไม่ดกสักทีเดียวแต่ก็พอได้เด็ดค่ะ พอได้เด็ดไปทำส้มเนาะสักถ้วยสักชาม นี่ค่ะไปมุมนี้เลย อันนี้ยอดของเขาไม่อวบเท่าไหร่ พอได้เด็ดอยู่ค่ะ นี้ฝั่งทางนี้ก็ เห็นยอดแต่ก็นี่ค่ะเป็นดงเลยค่ะเพื่อนๆ ชมเลยค่ะดูสิคะเป็นดงเลยค่ะ พี่สมปองก็เลยแวบเข้ามา เด็ดเฉพาะที่อ่อนๆเนาะ อันไหนไม่อ่อนก็ผ่านไป นี่จ้ะเป็นดงเลยค่ะ มาเด็ดผักเสี้ยนด้วยกันค่ะทุกคน วันนี้มาคนเดียวมาฉายเดี่ยวเลยพี่สมปองแวะมาดูเจอก็เด็ดเลยไปทำส้มกินเนาะไปทำ อันนี้เป็น ตอของสะเดาเนี่ยสะเดาป่านะเนี่ยค่ะ โอเคนะคะทุกคนมาช่วยกันเด็ดผักเสี้ยนกันค่ะเอาไปดองด้วยกันค่ะ เห็นผักกูดอยู่แต่ผักกูดของเขาไม่งาม ไม่งามผักกูดเดี๋ยวจะไปดูอีกฝั่งริมคลองหนึ่ง น่าจะงามอยู่ เดี๋ยวพี่สมปองจะพาเพื่อนๆไปชมอีกเนาะ ตอนนี้ก็มาชมตรงป่าผักเสี้ยนกันก่อนเนาะ นี่ค่ะงามๆเลยค่ะผักเสี้ยนผักเสี้ยนฝรั่งเศสค่ะทุกคน เด็ดพอได้ทำส้มค่ะ พอได้เด็ดพอได้ทำส้มค่ะ พี่สมปองก็เด็ดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เด็ดเท่าที่ อวบๆเอาแต่อวบๆเนี่ยเลือกเอาแต่ที่ว่าอวบๆเนาะ อันไหนไม่อวบเราก็ผ่านไป นี่แหละค่ะผักเสี้ยนฝรั่งเศสค่ะอยู่ฝรั่งเศสเราก็หาผักป่าค่ะเราอยากกินผักปลอดสารพิษก็หาเอานะคะ ขอให้รู้ว่ามีพี่สมปองก็จัด คลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยมาเด็ดด้วยค่ะ เอาไปทำส้มกิน ทอดไข่อย่างอร่อยค่ะ พี่สมปอง ชอบคั้นส้มและทอดไข่ จะอร่อยมาก เด็ดไปคุยไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ เลือกเอาเฉพาะอวบๆพี่สมปองก็หมุนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ หมุนอยู่ตรงผักเสี้ยนนี่เลยในดงผักเสี้ยนนี่เลยค่ะ นกก็ร้องแต่ล็อกแต่ลักตดลุกแต่เล็ก เสียงนกเสียงนก โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่สมปองจะหาผักป่าอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะมองเห็นดงผักกูดเดี๋ยวจัดผักกูดให้สักคลิปหนึ่งเนาะอันนี้คลิปนี้คือคลิปผักเสี้ยนค่ะ คลิปที่แล้วคือคลิปผักบุ้งนะคะอันนี้คือผักป่าฝรั่งเศสเดี๋ยวพี่สมปองจะไปหาคลิปผักหวานให้เพื่อนๆได้ชมอีกแต่คลิปนี้ก็คือ ผักเสี้ยนค่ะ เดี๋ยวเห็นดอกยอดอ้วนก็เด็ดต่อ คุยไปเด็ดไปนะคะเพื่อนๆ มีให้เด็ดมีให้เด็ดเรื่อยๆค่ะ โอเคเดี๋ยวไปต่อกันด้วยคลิปของ ผักกูดนะคะเดี๋ยวพี่สมปองไปหาผักกูดให้พบก่อนเพราะว่าเห็นอยู่ไกลๆแต่ว่ายังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ดกเท่าไหร่ต้องหาที่เขาอบอวบเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนโอเคแล้วเดี๋ยวจะไปคั้นผักเสี้ยนให้เพื่อนๆได้ชมกัน วิธีการคั้นแล้วก็หมักเอาไว้แล้วก็ทำ ซอยแล้วก็ทำไข่ทอดเนาะ ทอดกับไข่อะเหมือนกับทำชะอมทอดไข่อะเราจะใช้ผักเสี้ยนดอง ทอดไข่ กินกับน้ำพริกกะปิจะอร่อยมากเลยค่ะหรือใครที่ชอบกินแบบแจ่วอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะอร่อยค่ะกินแบบดองเลยก็ได้หรือจะใส่ไข่ทอดกินก็ได้ค่ะอร่อยมากค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวพี่สมปองจะจัดเมนูผักเสี้ยนดองทอดไข่กรอบๆหอมๆกับน้ำพริกกะปิให้เพื่อนๆมาชิมด้วยกันนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็พี่สมปองขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจที่มีให้กันนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love ค่ะ